สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขู่สุกคนครับมามื้อนี้พ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับมื้อนี้มาพร้อมสาวสีคือเก่านะครับพาพี่พาน้องมากินกุ้งยักษ์ครับพี่น้องกุ้งแม่น้ำเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งโตกุ้งพี่น้อง
น้ำย่อย <laughs>
น้ำย่อยเลยพูดนะโตบักใหญ่เลยเอาสี่โตนะครับสี่โตมื้อนี้กินแซ่บๆกับสาวสีกับมีหมึกนำเขาเอิ้นหมึกหยังมื้อล่ะ
จักเขาว่าผ้าผ้าว่ามึกหอมกับมึกหอม
เออ เขาพาว่าหมึกหอมกับหมึกหอมน้ำเพิ่นนะครับกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดครับสูตรปลาร้าบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็คือหลายๆคลิปที่ผ่านมาที่บ่าวท้าวเฮ็ดอันกินกับปลาหมึกเอ้าผักกะมีบ่หลายนะครับมื้อนี้มะละแล้วก็ผักกาดขาวบักแตงสาวสีบักถั่วนำเอ้ามาแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับพี่น้องมื้อนี้ฉลองฉลอง เจ็ดแสน ซับ <laughs> ล่วงเลยไปแล้วล่ะครับมาแกะเลยแกะเลยโอ้พุ่นนะ
มันมีแต่น้ำเนาะกาม
มีแต่หนามว่ามันกินปูมือนั่นแหละนี่โอ้ยปักมือบ่าวท้าวศอก <laughs> ระวังถือกศอกไว้เด้ <laughs> เอา
เครียดแล้วเด้
เอาไว้นี่ <laughs> ถือกศอกง่ายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว
แกะให้กินเนี่ย
แกะให้สาวสีก่อนโอ้ว่ามันต้นหน่อยๆเด้อพี่พี่น้องเอ้ย
นี่กระเด็นมาหมด <laughs>
พูดนะ <laughs> พูดนะหัวหัวมันหัวใหญ่หนึ่งอุ้ยขาวจูนพูน
บ่ได้เอากรรไกรมา
บ่บ่แกะเอาแกะเอาเด้อพี่น้องเด้อเนื้อมันสิขนาดใดกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆครับบ่แม่นอันบ่แม่นกุ้งล็อบสเตอร์เด้อพี่น้องกุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำโอนฝูงบินต่ำได้กินอุ้ยพูดนะโอ้ยบาดมือบ่เท่าซะเนาะกินยากทุลักทุเลขนาดพี่น้องพูดนะอุ้ยเอาเอาเอา
โอ้ย กลืนน้ำลายถา
<laughs> เอาเอาลองมึงดูอู้
อืม
สลองสลองพี่น้องเจ็ดแสนซับ
เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อค่ะ
พูดนะ
เห็นบ่บุล่ะ
<laughs> เห็นบ่บุขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามเราชมบ่าวท้าวแล้วครับผลักดันเรื่อยๆนะครับจนบ่าวท้าวมีมือนี่นะครับ
ข้อยคือสิกล้ากิน
ฮะโอ้ยมันกุ้งเต็มมือเลย
อืม
เป็นยังไงหวานบ่
หวานลงจ่อยๆ
กินหัวโอ้
อื้อ
โอ้
ใส่หมักแตงดอกคำแรก
ฝูงบินต่ำโอ้ยน้ำจิ้มนี่แหละใส่ปลาอันปลาร้าปลาแดกปลากินเอาจังนัว
อืม
อืม
เอ้ากัดตัวนั้น
อืม อืม
กัดหัวมันบ่
อืมกินกุ้งกับมะละ
กินได้เบิดเจ้า
บวงข่อยใช่ไหม
บวงกระถาดเนาะ
โอ้
<laughs>
โอ้ย
เจ้าสิซดแจ่วบ่เดี๋ยวไปเอาให้
อืม เอาบ่วงครับ ซดแจ่ว บ่สะใจปานใดอืม
เดี๋ยวนะ
เด้อพี่น้อง โอ้ย กินง่ายกว่ากินง่ายกว่าอัน ปูเหมือนอยู่ครับ โอ้ นะ
เอ้า
อืม อืมเพิ่นเอาบ่วงให้พี่น้อง <laughs> รสเจ้าบ่า อืม
น้ำจิ้มเพิ่นก็นัวขนาด
เออ ครับ อืม พอเห็นมันกุ้งนะ มันเหี่ยครับ
หือ มันเหี่ยวบ่
อืมพี่น้อง มันกุ้ง
อืม
โอ้ มันดีเลย อืม <laughs> อืม
อำแตงอำแตนเลย
คักคักพี่น้องกุ้งยักษ์ เมือง โอ้ยเออมีน้ำ นะน้ำก็ได้โอ้ สากสากอยู่ อู้ อืมอืม เอาไว้นี่ก่อนมีเนื้อคือกันนะครับนี่ เดี๋ยวสิแกะกิน
มันแกะยากเด้มันมีหนาม
อืม มีน้ำ อุ้ยเนื้อแน่นๆเลย นะ
ตัวบักใหญ่เนื้อแน่นๆกินตัวเดียวก็อิ่ม
แม่น
อิ่มอยู่บ่เจ้าตัวเดียว
บ่ <laughs> บ่อิ่มดอก <laughs> ทุลักทุเลมันกินปูได้พี่น้อง อื้อ นะ
ช่วงนี้รู้สึกว่าเจ้าห่างหายจากคำเขาไปโดน <laughs> จักว่าจักว่าพี่น้องเพิ่นคิดฮอดคำเขาเจ้าอยู่บ่จัก
<laughs> ห่างหายจาก อืม ห่างหายจากคำเขา เอาเบิ้ง
เอาโลดเจ้า
ดูนะ
เจ้าก็อยากกินแต่หัวมันติเจ้าก็ได้
อืม
กินแต่กินโตมันนำ
อืมตัวมัน
อืม
ให้ของจับ มาสาวสีว่าให้กินตัวนี้ครับ
กินตัวใหญ่ๆ
เบิ่งเด้อพี่น้องตัวใหญ่ๆอู้ ขาวจุนพูนเลย เนื้อแน่น โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ
คุยแจ่ว หือ ผักกาดมาหือ
อืม มาลองมือปลาหมึกเนาะ <laughs> ลองมือปลาหมึก
อืม
เป็นยังไง
ครับ
หืม อืมแกตัวนี้ฮะ
เจ้ามาสู่กินแต่แนวแซ่บๆนั่นน่ะ
อืมมันกุ้งตัวนี้
หือ
มันกุ้งตัวนี้เต็มเลย
อืม
โอ้ย บ่วงส่วนออกไปแล้วพี่น้อง
นึกว่าเอาเอาเปลือกกุ้งมาให้ข้อยกิน
ว่านะมีมันแน่ พูดนะ อู้
อืม
มานั่งมานั่งแกะกุ้งให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อมาแกะกุ้งนำบ่าวท้าวครับโอ้ยตัวใหญ่ครับ ลาบคือแซ่บเนาะ
อืมนี่มัน
พูดนะ มันไงโอ้ย ลูกเต่าจัก ไปเล่นทางใดมัน <laughs> บอกว่ามากินกุ้งน้ำเฮ้อ <laughs> เห็นกล่องบ่ได้ครับเอา อู้พูดนะตัวนี้แห้งคักพี่น้อง อุ้ย บักเอเล่เลย ล็อบเตอร์คือสิแนวเลยเนาะ บ่ได้กินล็อบเตอร์กินกุ้งแม่น้ำก็คือสิแซ่บๆพี่น้องพูดนะ อุ้ย ตัวใหญ่คักอีหลี
ใส่มือก่อนจักบาด
อืมเอาเบิ่ง
อืม
เนี่ย
แซ่บคือเก่า
บรรยากาศยามแลงครับแดดร่มลมตก แม่ก็เป็นฮ้อนฮ้อนครับ เจ้าตัวนี้นัวดีขนาด แกจัง ขมอำลำนี่ขนาด อืม อืมเอือบใส่ โอ้ย กินลงไปยังห้องจวกจวกอยู่
มันทันฮอดท้องเนาะ
เฮ้ กินลงไปยังห้องจวกจวกอยู่พี่น้อง
อืมตัวที่สอง
ตัวใหญ่ครับ
เนื้อก็แน่นๆ
เนาะเอามึง โอ้ย มันส่วนนะ เกือบเต็มฝ่ามือ โอ้ย มันมัน สิกินจังไดอ้าปากกับบ่วิด
จักสิเอียงข้างใดจั่งสิวิดจั่งสิอั่นเบิด
อืมเอาเบิ่ง อืม
อื้อ
อ่ะ ไข่กวนกินปูอยู่ครับเพราะว่ากินปูมื้อนั้นโอ้ยน้ำไหล อืมมันกุ้งไข่ ไข่กุ้งเหี้ย อืม อืม สดใส่แจ่วก่อน
ผู้มักสดนะ
อืม ว้าย อุ้ย
กัดแขวกัดข้าง
กัดแขวกัดข้างซะโลด สดแจ่วใส่เสียง
แสบท้องไหมคะ
อืม ส่วนเอาไว้ทุบทีหลังครับ
มันกินยาก
กินยาก อืม <laughs> บ่วง เหี้ยอะไรพี่น้อง อ๋อ โอ้ อืม เนื้อกุ้งเลย อืม อืมมันแน่นดี แซ่บ เนื้อมันแน่นอีหลี โอ้ย <laughs> งามมัน โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องล้นมือเลยเด้ พู้นน่ะตัวใหญ่หลาย กุ้งแม่น้ำ
ตัวที่สองเขายังกินบ่ทันเบิดอยู่นะ
บ่ เขาว่า อิหยังก่อนล็อบสเตอร์ล็อบสเตอร์นะ อือ แกะทั้งรุมเนาะพี่น้อง <laughs> เอาเสื่องแกะเสื่องแกะ เสื่องแกะก่อน <laughs> กีดกัน กินผู้ละสองตัวว่าติ อืม โอ้
คันคันเอาไปลาบ
หึ
ลาบกุ้ง
ว่ามันก็เข้าท่าโลดแล้ว
ลาบตัวเดียวก็เต็มถ้วยว่าจัง
เหลือ
อืม
พู้นน่ะ แกะเรียบร้อยครับ <laughs> ก็กินได้ตัวนี้
กินนะ
โอ้ยมักแต่แจ่วนี่แหละพู้นน่ะ ผู้ตัวอยู่พี่น้องเอ้ย อืมอืม เสียงไก่เป็นหยังน้อ
แม่นพ่อเฒ่าเจ้าจัดการไก่แล้วบ่
อืม อืม เอาครับ คันสิว่าหมากัดไก่ <laughs> เบื่อพ่อเฒ่าไล่
เว้นเด้อเจ้า <laughs>
อืม เป็นหาหอยเนาะ
ไผว่านี่ว่า
ไผว่า
ข้อยบ่เข้าข้างเจ้าเด้อ
อืม อืมมือเปื้อนเบิดพี่น้องแม่ เอาเปื้อนยามันเพื่อความแซ่บครับ
จั่งล้างมาก่อนมากินดีกว่า
เอาไปอีก
อืม
อืม เป็นไงความรู้สึก หวาน หวานหวานบ่
อืม
คือ ปกติบ่บ่ใส่ทิชชู่นะครับก็เลยเอ้า อืม <laughs> ปกติบ่ใส่ทิชชู่นะครับก็เลยบ่ได้ เตรียมทิชชู่มานำ อืมใส่คำใหญ่ๆก่อน
สองตัวอิ่มอีหลี
เออ อืม หล่นเลย นะ อิ่มบ่
อืม
อืม
ปลาหมึกได้กินสองตัว กุ้งสองตัว
นะ สาวสาวสีว่าสองตัวอิ่มอะโอ้ย อืม โอ้ หนวดหนวด สงสัย เขาจะบ่ขายมีดโกนให้ หนวดยาวล่ะ <laughs> ค่าโควิดบ้าง <laughs> ค่าโควิดกุ้งบ่โกนหนวด
ร้านตัดผมเราก็เปิด
ร้านตัดผมมันจะเปิด
เบิ่ง ใส่ปลาหมึกก่อนจักตัว
อืม โอ้ แข็งขนาดตัวนี้ กามเป็นกระดอง โอ้ คักขนาดพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่
กามกุ้ง
หืม
<laughs> มันบ่แม่นหนวดกุ้งเด้กามกุ้งเนี่ย กามมันใหญ่
หืม มันเรื่อง
หนวดหนวดมันใหญ่
มันเล่นฟิตเนส
โอ้
กล้ามเลยไง
บ่
<laughs>
เอาอีกไหมเจ้า อิ่มแล้วเด้เศร้า
ก็บอกกินมึง เออ
อือฮึ
อืม อืม
ไข่มัน
จัดการให้ มีไข่พร้อมพี่น้อง โอ้ ไข่เยิ้มๆเลย นะโอ้บ่ถนัดบ่ถนัด
อืมเอานี่ออกมา
นี่ ใส่ข้าง โอ้ กูนะ โอ้ยเต็มบวงเลย
บ่เบิดดอกปลาหมึกเจ้า
ไข่ ไข่หรือมันกุ้ง <coughs> อืม อืม ตากุ้ง
ระวังเป็นตากุ้งยิง <laughs> กินตากุ้งระวังเป็นตากุ้งยิง
กุ้งยิ่งเนาะ
อู้อิ่มเลย
ฮะ อิ่มครับบ่
กุ้งสองตัว
โอ้
กุ้งสองตัวกินกินแต่โตมันบ่ได้กินหัวมันเลย
แกะยากอะ บ่
หัวมันมีแต่เจ้าได้กิน <laughs> เจ้ากินสี่หัวเลยเจ้า
หืม เจ้าคือบ่กินหัวมัน
อืม เอาให้เจ้ากิน
เบิ่ง โมมแล้วพี่น้อง อืม โอ้
ฟูงกินตำกระต้อมขนาดเลย
อืม อืมเอาปลาหมึกอีกก่อนจังหน่อย โอ้ คักคัก
อืมตอนละคำ โตละคำ
อืม หืม อ้าว
เดี๋ยวกินน้ำก่อนเด้อ
อืมเอามาก่อน เอาสีแบบกินน้ำก่อนเผ็ดไปครับ เอา กุ้งตัวใหญ่ๆอิ่มกุ้งกับแม่โอ้โห เผ็ดบ่ <laughs> เป็นเผ็ด ใส่กับผักกาดขาวกับข้าวทา ปลาหมึกกรุบๆดีครับ อืมน้ำลงไหม อืม น้ำลงไหมก่อน <laughs> เอาสีมันเผ็ด <laughs> ไปกินน้ำครับ อืม พอดีตัวละคำพี่น้อง อืม โจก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  อืม กัดครับ อืม หัวกุ้งน้ำแหลมว่ามัน ยังก็ว่ามันกิด อาวุธของคนตะกี้ เอากล้ามมันเหลือกองอีเล่ครับพี่น้องพุ่นนะ โอ้ตัวใหญ่หลาย อ่ะมื้อนี้ก็แซ่บๆครับบรรยากาศ ยามมื้อแลงแดดลมลมตกนะครับ เพราะว่า มากินกลางเว้นนี่อู้ฮ้อนหลายนะครับเอาฉลองเจ็ดแสนซับกับสาวสีแซ่บๆกุ้งใหญ่สี่โตกับปลาหมึกพร้อมนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับแล้วก็ให้กำลังแรงใจบ่าวท้าวเลยมาเด้อครับเด้อเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแช่บ่าวท้าวนะครับสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ